พี่น้องผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกท่านครับ อันดับแรกขอกำชับย้ำเตือน ตัวผมแล้วก็ พี่น้องที่ร่วมละหมาดจุมอะห์ทุกท่านนะครับให้ เราได้ยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากันให้มากๆ การยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยมันจะเป็นการ ตะเตรียม เป็นสิ่งที่ดีงามที่เรานั้นเตรียมพร้อม ชีวิตของเรา ในการกลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ โองการ อายะห์อัลกุรอานที่ผมได้นำเรียนไปข้างต้นนี้เนี่ย แน่นอนเหลือเกินว่า หลายคนแปลได้ หลายคนก็ได้ยินกันบ่อยมากโดยเฉพาะช่วงเด็กเยาวชนปิดเทอม นะครับ หลายๆที่ก็จะยกอายะห์อัลกุรอานโองการนี้ ในการตักเตือนในการบอกกล่าวกัน ให้กับบรรดาคนที่เป็นหัวหน้าครอบครัว ให้กับบรรดาคนที่มีลูกมีหลาน ให้เรานั้นให้ความสนใจกับบุตรหลานของเราในการดำเนินชีวิต อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกในซูเราะห์อัตตะรีมนะครับอายะห์ที่หกก็คือโอ้บรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลาย จงทำตัวของพวกเจ้า ให้รอดพ้นจากไฟนรกแล้วก็พาครอบครัวให้รอดพ้นจากไฟนรก นี่คือความหมายของโองการที่ ได้นำเรียนไปข้างต้น ซึ่งโองการข้างต้นนี้เนี่ยนะครับสิ่งที่เราได้สาระ เน้นๆเลยก็คือว่า คนที่เป็นพ่อเป็นแม่ เมื่อเวลามีลูกแล้วเนี่ยเราไม่สามารถจะปล่อยปละละเลยให้เขา ไปตามยถากรรมให้เขาไปตามโลกให้เขาไปตามสิ่งต่างๆไม่ แต่สิ่งที่จะควบ เคียงคู่ไปกับการที่เรานั้นจะต้องดูแล ให้เขานอกจากดูแลในด้านการให้เขาเติบโตแล้วเนี่ยต้องดูแลในด้านที่ ให้สิ่งที่เป็น อิสลามให้สิ่งที่เป็นความรู้ให้สิ่งที่เป็นเสบียงที่ทำให้ตัวเราแล้วก็ตัวเขานั้นปลอดภัยจากไฟนรก พี่น้องครับถ้าเราไปดูใน ประวัติที่ผ่านมาเกี่ยวกับการ เลี้ยงลูกของบรรดานบี ของบรรดาซอฮาบะห์หรือแม้กระทั่งชาวซอลาฟุตซอและห์เนี่ยมีตัวอย่างให้เราเห็นมากมาย มีวิธีการ มีตัวอย่างให้เราเห็นมากมาย นะครับจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเองก็มีตัวอย่างให้เห็นมากมายในการเลี้ยงดูบุตรหลานของเรา เช่น การไล่ตั้งแต่การขอดุอา ให้มีลูกหลานที่ดี ก็มี การอบรมสั่งสอนด้วยกับการตี ก็มี การแยกที่นอนเมื่อเวลาลูกของเราโตขึ้นมาแล้ว ผู้ชายผู้หญิงแยกที่นอนก็มี และก็การสอนอีกหลายๆประการก็มีเช่นเดียวกัน การสอนเรื่องกอดอกอดัดที่นบีสอนบรรดาซอฮาบะห์เอาไว้ สอนมารยาทในการกินในการดื่มในการนั่งในการคุยในการเข้าหาพ่อแม่ในการเข้าบ้านคนอื่นมีหมดเลยครับพี่น้อง เป็นการให้ความสำคัญในทุกๆมิติของการสอนลูกหลานของเรา พอเวลามายุคซอฮาบะห์ ก็มีการสอนการเข้มงวดกับบุตรหลานของเราเนี่ยอย่างมากมาย ท่านคอลิฟะห์อุมัรอิบนุคอฏฏอบรอฎิยัลลอฮุอันฮุเคยเดินเข้าไปในบ้านแล้วก็ปรากฏว่าเจออาหารเนื้อที่มันเป็นเนื้อเกรดดีเนื้อที่ดี ท่านก็มีการอบรมสอนบุตรหลานของท่านนะครับว่าการที่เรานั้นเนี่ย จะใช้ชีวิตด้วยกับความฟุ่มเฟือยอยากกินอะไรต้องได้กินอะไรต่างๆเหล่านี้ท่านอุมัรก็สอนเอาไว้ ท่านอุมัรก็สอนเอาไว้ และยังมีอีกคำสอนมากมายที่บรรดา ซอฮาบะห์บรรดาซอลาฟุตซอและห์นั้นเขาได้สอนลูกของเขา แต่พี่น้องครับ ผมเจอในตำราสลัฟ อยู่ ถ้อยถ้อยคำหนึ่งอันนี้น่าสนใจมาก และเดี๋ยวเราจะมาคุยกันในวันนี้นะครับ พี่น้องครับในตำราสลัฟในเล่มนี้ก็คือชัดอุซูลอิอติกอดอัลซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ของอิหม่ามลาลากาอี เล่มนี้ดังมากครับพี่น้อง เล่มนี้จะรวมอะกีดะห์ของ ชาวสลัฟเอาไว้อิหม่ามบุคอรีเชื่อยังไงอิหม่ามอามัดเชื่อยังไงคนนั้นเชื่อยังไงเล่มนี้จะใส่ไว้หมดเลย พี่น้องครับหนึ่งในคำรายงานหนึ่งจากท่านมาลิกอิบนุอานัสได้กล่าวว่า กานัสซะลฟุยุอัลลิมูนะเอาลาดะฮุมฮุบบุอบีบักรินวะอุมารกะมายุอัลลิมูนะซูเราะตะมินัลกุรอานี ปรากฏว่าบรรดาชาวสลัฟเขาจะสอนอบรมลูกๆของพวกเขา ให้มีความรักต่ออบูบักรและก็อุมัร ชาวสลัฟเขาสอนให้ ลูกๆของเขา รักใครอบูบักรและก็อุมัร เช่นเช่นที่พวกเขาได้สอนลูกๆของเขาเช่นอะไรอายะอัลกุรอาน แปลง่ายๆพี่น้องครับสำนวนง่ายๆชาวสลัฟสอนลูกของเขา ให้รักอบูบักรกับอุมัรเหมือนกับที่สอนให้อ่านฟาติฮะห์สอนให้เข้าใจฟาติฮะห์นั่นแหละเหมือนกัน คำถามคือ ทำไม คำถามคือทำไมพี่น้อง ทำไมต้องสอนให้รักอบูบักรและก็อุมัร ทำไมครับ ก็เพราะว่าเดี๋ยวในเวลาต่อมา มันจะมีลัทธิอุบาทมันจะมีความเชื่อแปลกประหลาดความเชื่ออุบาททั้งหลายเนี่ยสาปแช่งอบูบักรแล้วก็อุมัร นั่นก็คือใครชีอะห์รอฟิดะห์ ฉะนั้นจากตรงนี้พี่น้องครับเราก็จะต้องให้ลูกหลานแล้วรู้จักอะไรรู้จักการรักบรรดาซอฮาบะห์ก็คือท่านอบูบักรและก็ท่านอุมัรบุคคลที่ดีที่สุดรองจากนบี ก็ต้องสอนแล้วครับ ให้รักอบูบักรและก็อุมัรแล้วก็สอนว่าเมื่อใดก็ตามที่ไปได้ยินนะนะใครมันว่าสองคนเนี่ยอย่าไปยุ่งออกห่าง ใครก็ตามที่ว่าอบูบักรและก็อุมัรบอกลูกไปเลยพี่น้องว่าอย่าไปยุ่งออกห่าง ออกห่าง อย่าไปอยู่แถวนั้น อย่าไปร่วมแถวนั้น ถึงแม้ว่าที่ตรงนั้นหรือคนที่ก่อตั้งที่นั้นมามันจะเคยซุนนะห์สายแข็งก็ตาม พี่น้องครับ เรื่องของสถานที่กับคนนะนะ เรื่องของสถานที่กับคนน่ะ มันเป็นแบบนี้แหละ ถ้าเมื่อใดก็ตามที่ไม่ได้มีจุดยืนที่หนักแน่น เมื่อใดก็ตามที่โอนเอียงไปเรื่อยหวังตำแหน่งนู่นนี่นั่นต่างๆมันก็จะเปลี่ยนแปลงเหมือนที่เราเห็นนั่นแหละพี่น้อง เหมือนที่เราเห็นนั่นแหละครับ ฉะนั้นพี่น้องครับคุตบะห์นี้กำลังจะบอกให้เรารู้ว่าการที่เราสอนลูกหลานของเราหลายเรื่องเลยครับเยอะแยะมากมายเลย แต่วันนี้ผมอยากให้เราสอนเหมือนชาวสลัฟเรื่องหนึ่งก็คือรักอบูบักรกับอุมัรให้มาก ให้เขารู้จักว่าเป็นใคร ให้เขารู้จักว่าใครที่ว่าสองคนนี้ ซึ่งมันไม่ได้อยู่ไกลตัวเราเลยพี่น้อง มันไม่ได้อยู่ไกลตัวเราเลยครับ ชีอะห์รอฟิดอเนี่ยไม่ได้อยู่ไกลตัวเลยและทุกวันนี้เนี่ยก็เหมือนจะหึมห้ำขึ้นมาอีกแล้วด้วย อ่าเหมือนจะหึมห้ำขึ้นมาอีกแล้วด้วย อันเนื่องมาจาก มันมีโต๊ะครูที่เขาอ้างกันนะว่าเป็นซุนนะห์เนี่ยไปให้เขาเรียกอะไรไปเชิญเชิญมาอ่าเข้ามาร่วมด้วยไปคุยกันไปอยู่ด้วยกันไปนั่งกันเชิญมาอ่านกุรอานให้ฟังแบบนี้ ซุนนีที่อ่านเพราะๆไม่มีแล้วเหรอ หรือจะเอาอะไร อ่ะพี่น้องดู พี่น้องครับ ชีอะห์รอฟิดอแน่นอนเราทราบกันดีอยู่แล้วว่าความเชื่อ หรือว่าสิ่งที่เป็นหลักศรัทธาของเขาเนี่ยมันแตกต่างจากซุนนะห์เนี่ยไม่รู้กี่โอ้โหไม่รู้นับไม่ถ้วนอ่ะแตกต่างกันเกือบทุกเรื่องอ่ะว่าง่าย เพราะแหล่งกำเนิด ศาสนาของเขาเนี่ยมันไปสิ้นสุดที่ใครไปสิ้นสุดที่อิหมัมของเขาหรือที่เขาอ้างว่าเป็นอาลุลเบตนั่นแหละ แต่ของเราไปสิ้นสุดที่ใครไปสิ้นสุดที่นบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมผ่านบรรดาซอฮาบะห์บันทึกมาเป็นสายรายงานมีพร้อมสับเสร็จเรียบร้อยในตำราหะดีษ อ่ะ อีกสักนิดหนึ่งพี่น้องทวนกันอีกสักนิดหนึ่ง พี่น้องครับ ผมบอกไว้นะว่า ถ้าเราจะเอาแบบอย่างจากชาวสลัฟวันนี้เราต้องสอนลูกของเราอีกหนึ่งเรื่องก็คือการรักบรรดาซอฮาบะห์ของนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม สอนให้เขาได้เห็นว่าบรรดาซอฮาบะห์นั้นเหน็ดเหนื่อยขนาดไหนสำคัญขนาดไหนในการนำอะไรอิสลามมาถึงยุคเรา และให้เราโกรธเกลียดคนที่มันโกรธ เกลียดซอฮาบะห์ของนบี พี่น้องครับถ้าเอาตามหลักความเชื่อของอะห์ลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์เกี่ยวกับการรักหรือว่าให้ความสำคัญซอฮาบะห์เนี่ยโอ้โหมีเยอะมากมายเลยครับ มีเยอะมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นกุรอานก็ดี หรือว่าไม่ว่าจะเป็น หะดีษนบีก็ดี พี่น้องครับในอายะห์อัลกุรอานอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกเอาไว้ บอกว่ายังไง อัลลอฮ์บอกไว้ในโองการหนึ่งบอกว่ามุฮัมมัดุรรอซูลุลลอฮิวัลลซีนะมะอะฮูอะชิดดาอุอะลัลกุฟาริรูฮามาอุบัยนะฮุม อัลลอฮ์บอกมุฮัมมัดเนี่ยเป็นรอซูลของอัลลอฮ์ และคนที่อยู่กับมุฮัมมัดนั้นเป็นคนที่อะชิดดาอะลัลกุฟาร์เป็นคนที่เข้มแข็งเป็นคนที่ไม่กลัวเกรงต่อคนที่เป็นผู้ปฏิเสธ และเช่นเดียวกัน พวกเขารูฮามะระหว่างกันและกันก็คือ ระหว่างมุสลิมด้วยกันก็จะ อะไรที่ประนีประนอมอะไรที่ มันหยวนหยวนกันได้ก็ หยวนกันไป อายะนี้พี่น้องครับอัลลอฮ์บอกอะไร อายะนี้อัลลอฮ์กำลังจะบอกว่า หนึ่ง อัลลอฮ์กำลังชื่นชมบรรดาซอฮาบะห์ให้เห็นว่าบรรดาซอฮาบะห์นั้นมีความเข้มงวดกับคนที่เป็นศัตรูของอัลลอฮ์ก็คือกุฟาร์ และเขาจะรักคนที่เป็นมุสลิมคนที่มีอีหม่านเหมือนกัน นี่คือลักษณะของซอฮาบะห์ แต่พี่น้องครับ วันนี้มุสลิมเรา ถึงจะเป็นซุนนะห์อะไรก็ตามเนี่ยมาอ้างในสิ่งที่มันขัดกับความหมายของอายะนี้ยังไง ขัดกับอายะนี้ก็คือกลายเป็นว่า พอเวลากุฟาร์เช่นกุฟาร์อย่างชีอะห์อย่างเงี้ย เรากลับเป็นรูฮามะ ไปปณีประนอมกับมันไปยุ่งเกี่ยวกับมันไปคุยกับมันไปโน่นนี่นั่นกับมัน แต่พอเวลามาเป็นมุสลิมด้วยกันเองอะนะโอ้โหอาชิดดะ เข้มงวดหนักแน่นจะเอาเป็นเอาตายกันเนี่ยพี่น้องเป็นแบบนี้ไง นี่มันเป็นแบบนี้ พอเวลามาเป็นรอฟิดอ มาเป็นชีอะห์นี่โอ้โหพี่น้องครับ เข้าได้ อยู่ด้วยกันได้ ยังไม่พอขึ้นคุตบะห์ประกาศให้ไปร่วมทำไมให้ไปร่วม ประท้วงในวันกุดอ่าวันกุด วันกุดเนี่ยคือเป็นวันที่ ชีอะห์เนี่ยเขาสร้างขึ้นมา เพื่อให้โลกเห็นว่าพวกเขาก็รักปาเลสไตน์นะ เป็นวันประท้วงประท้วงที่อิสราเอลหรืออะไรก็ตามต้องการฉายภาพให้เห็นว่าพวกเขาก็เกลียดยิวนะ ฉายภาพเท่านั้นครับ ฉายภาพเท่านั้นพี่น้องแต่จริงๆแล้วไม่มีอะไรเลยครับฉายภาพให้เห็นว่าเราก็เกลียดยิวเหมือนกัน กลายเป็นโต๊ะครูรุ่นใหญ่ ไม่เข้าใจเหตุการณ์ไม่เข้าใจเลยแล้วก็เป็นเครื่องมือเขาแล้วก็มาพูดคุตบะห์ให้ซุนนีไปให้ความสำคัญกับไอ้ประท้วงแบบเนี้ยนะ พี่น้องครับจริงๆไบตุลมักดิส อักซอที่ซุนนีเราให้ความสำคัญกันอยู่เนี่ย ชีอะห์มันไม่ได้สนใจเลยนะพี่น้อง มันไม่ได้สนใจเลย และมันแปลกไอ้คนพูดบนมิมบัตเรียกร้องให้คนให้ความสำคัญกับ วันที่ชีอะห์ตั้งมา วันที่ชีอะห์ตั้งมา และมันแปลกไหมล่ะมันแปลกตรงที่ว่าไอ้ตัวเองอ่ะ คบอยู่กับใคร คบอยู่กับคนที่ด่าทอท่านอบูบักรกับอุมัรคนที่ด่าทอท่านหญิงไอชาว่าเป็นโสเภณีอย่างเงี้ยนะ เนี่ย ไปอยู่กับเขาไปประกาศไปให้ความสำคัญร่วมกับเขา แต่ไม่เคยนึกเลยว่าที่ที่เรายกหะดีษกันอยู่รายงานจากอุมัรรายงานจากอบูบักรรายงานจากหญิงไอชา และไปดูฝั่งนู้นเขาด่าหมดเลยครับสามคนนี้ด่าจนไม่รู้จะมีโอ้โหด่าไม่เสียเสียหายหมดเลยพี่น้อง นี่ เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่า มันเกิดอะไรขึ้นพี่น้องครับว่าทำไมทุกวันนี้ เราแยกไม่ออกกันแล้วเหรอว่าใครที่เราจะต้องอาชิดดะแล้วก็ใครที่เราจะต้องรูหามะ แยกไม่ออกเลย ฉะนั้นพี่น้องครับนี่ไง ผมถึงได้คิดว่า ในตำราของชาวสลัฟที่เขาสอนลูกหลานของเขาเนี่ย เพราะการรักอบูบักรแล้วก็การรักอุมัร และรวมถึงการรักซอฮาบะห์อื่นๆเนี่ยมันมีความสำคัญต่อไปในวันข้างหน้าอีก ถ้าวันนี้เราสอนให้ลูกหลานของเรารักบรรดาซอฮาบะห์พี่น้อง แล้ววันหนึ่งไอ้คนที่ด่าซอฮาบะห์มันมายุ่งกับลูกหลานเราผมเชื่อได้เลยว่ามันมีภูมิคุ้มกันอยู่แล้ว มีภูมิคุ้มกันอยู่แล้วก็คืออ่าถ้าไอ้พวกนี้มาไม่เอาแล้วเพราะด่าซอฮาบะห์ด่าอบูบักรด่าอุมัร อันนี้แยกไม่ออกเลยครับใครเป็นมิตรใครเป็นศัตรูใครมาแบบแอบแฝงใครมาอะไรแยกกันไม่ออกเลยพี่น้องครับนี่ก็คืออันตรายที่จะเกิดขึ้น อันตรายที่จะเกิดขึ้น พี่น้องครับอุลามะอยู่ท่านหนึ่งผมจำชื่อไม่ได้ว่า ว่าเป็นเชคโรเบียหรือใครเนี่ยนะผมจำชื่อไม่ได้แล้วบอกว่า พี่น้องลองสังเกตให้ดี มีประเทศกุฟฟาร์ประเทศไหนบ้างที่ชีอะห์ไปยึดแล้วก็ได้เป็นของตัวเอง มีไหม ที่ชีอะห์เข้าไปยุ่งวุ่นวายแล้วก็ได้เป็นประเทศของตัวเองโดยมาจากการ ที่เป็นกุฟฟาร์ ไม่มีครับ แต่กลายเป็นทุกวันนี้ประเทศที่เป็นชีอะห์เยอะเนี่ย ฐานเดิมมาจากซุนนะห์ทั้งหมดเลย ฐานเดิมมาจากซุนนะห์ทั้งหมดเลยคำถามก็คือจากข้อความตรงนี้ทำให้เราเห็นว่า รอฟิดอหรือชีอะห์เนี่ยไม่เคยเป็นมิตรใดๆกับเราเลย ไม่เคยเป็นมิตรไม่เคยช่วยเหลือไม่เคยอยู่ฝั่งใดๆกับอะลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์เลย มีแต่จะคอยทำไมมีแต่จะคอยเล่นงาน คอยจ้องคอยเล่นงานคอยดูความเคลื่อนไหวคอยสืบคอย ทำต่างๆทุกรูปแบบเพื่อให้ประเทศซุนนีเสียหาย นี่ดีครับพี่น้องอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายังยังพอให้ ซาอุดิอาระเบียเนี่ยมันยังมีหลายๆปัจจัยที่ยังทำให้การจัดการประเทศนี้เนี่ยเป็นไปได้ยากอยู่ เป็นไปได้ยากอยู่ แต่ก็มีหึมๆเข้าไป ให้เยเมนยิงจรวดเข้าไปมีการโน่นนี่ขึ้นไปในยุคก่อนมีแม้กระทั่งจะไปขุดหลุมศพนบีเอามา ในยุคก่อนนะนะโดนจับได้ก่อน ฉะนั้นพี่น้องครับสุดท้ายนี้ เหมือนที่ผมยกมาก็คือ ชาวสลัฟสอนลูกหลานของเขาให้รักอบูบักรรักอุมัร รักอบูบักรแล้วก็รักอุมัรเหมือนกับที่สอนอัลกุรอานให้ให้กับลูกๆของเขา เพราะแน่นอนว่าถ้าเราไม่สอนให้ลูกหลานของเราเนี่ยรักซอฮาบะห์ของนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมโดยเฉพาะท่านอบูบักรกับท่านอุมัรเนี่ย เดี๋ยวต่อไปนะพี่น้องครับพอเวลามันย้ายขั้วหรือว่ามันโดนจูงเข้าไปเนี่ย มันกลับกลายมาเป็นฝั่งที่มาด่าทออบูบักรแล้วก็อุมัรแทน อะกูลุกอลีฮาซาวะสตัฆฟิรุลลอฮ์อะซีมลีวะละกุม วะลิซาลิลมุสลิมีนมินกุลิซัมบินฟัสตัฆฟิรูฮุอินนะฮุวัลกอฟูรุรเราะฮีม